สวัสดีครับ วันนี้แกะมาขอนำเสนอ product ตัวใหม่อ่าที่ออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ และจะวางจำหน่ายในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ในส่วนของคันเองนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี สำหรับสาย Loomis อืม ตัวใหม่ตัวใหม่สวยสวย โดนแดดสวยมากบอกเลยนะครับอืม ซึ่งคันนะครับที่ออกมาใหม่นี้นะครับ จะเป็นในส่วนของนางเงือกที่พ่อค้าแม่ค้าเรียกกันก็คือเงือกเงินเนาะอ่า ไม่ใช่ limited นะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ตัว limited เป็นตัวธรรมดา แต่ น้ำหมึกเป็นน้ำหมึกที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนี่ มาดูกันว่า อ่า ตัวนี้เป็นตัว ประมาณไหนของคลาสนะ อืมครับ ปกติก็คือนางเงือกทองจะเป็นคันที่เป็นตัวท็อปเนาะ สำหรับรุ่นธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเงินเป็นตัวขั้นกลางระหว่างเงือกทอง เงือกเงินและก็เงือกเขียวอ่าต้องแจ้งกันก่อนเนาะซึ่งคันรุ่นนี้นะครับอ่าสืบสืบเนื่องนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจนะครับ ที่ย่ำแย่อยู่ทุกนักทุกวันนี้เนาะซึ่งทางบริษัทได้เล็งเห็นเลยว่าโอเคคันคันที่ออกมาในราคาอ่าที่นักตกปลาได้จับต้องได้นะครับ ก็คือ ออกมาเป็นตัวซีรีส์กลางนะครับสำหรับให้นักตกปลาได้เก็บสะสมหรือใช้งานนะครับ เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งในการเก็บสะสมใช้งานนะครับ ก็จะทำเป็นในส่วนของนางเงือกที่เป็นสีเงินออกมานะครับมีทองก็ต้องมีเขียวมีเขียวมีเงินตัวนี้เลยเงินเงินนะครับ ซึ่งสติกเกอร์ในส่วนของตัวนี้เป็นที่เคยเคยเกริ่นไปนะครับ เป็นในส่วนของนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ของจีนนะ ซึ่งข้อดีของเขาคือหนึ่ง นะครับ มันสะท้อนแสงสวย สองนะครับผมน้ำหมึกตัวนี้นะครับอ่า ได้ ตรงเนี้ยก็คือได้ได้กันแสงอ่ะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อลดการซีดจางเพราะแดดทุกวันนี้โอ้โหร้อนเหลือเกินไม่ไหวนะครับทำให้ในส่วนของสติกเกอร์บางรุ่นเนาะมันจางมันซีดไป ตัวนี้นะครับก็คือแก้ปัญหาด้วยจุดนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือเพิ่มไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพิเศษตรงไหนอีกในส่วนของทำออกมาเฉพาะปีนี้ปีเดียวเท่านั้นออกมาทั้งหมดสองล็อต อ่าสองล็อตเท่านั้นนะครับ ก็คือล็อตที่จะวางจำหน่ายในสัปดาห์หน้าและก็สิ้นปีเท่านั้น และออกมาจำนวนที่น้อยนะครับ เป็นรุ่นธรรมดาที่ออกมาน้อย และไม่ได้ทำออกมาอีกเลยนะครับ ขอยกตัวอย่างเนาะเวลาที่ออกมาสองล็อตเห็นเห็นกันก็เหมือนปลาบึกนะครับ ปลาบึกจะเป็น The Big Game ธรรมดาเนาะบึกรุ่นแรกแล้วก็ในส่วนของรุ่นสอง นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำออกมาอีกเลย จะสังเกตได้ว่าปลาบึกรุ่นแรกรุ่นสองนะราคาณตอนนั้นนะสมัยนั้นก็คือไม่ได้แพงเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็โอ้โหยืนหมื่นกว่าขึ้นมา สามสี่ เท่าอ่ะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับเงือกที่เป็นตัวสติกเกอร์เงินเนี่ยจะออกมาแค่สองล็อตเหมือนกันนะครับ ส่วนอนาคตก็ไปคิดเอาเนาะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมนี่ตัวนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะก็ปกตินะครับ ในส่วนของเงือกเองจะใช้เงือกสติกเกอร์ของเงือกจะเป็นเงือกทอง เงือกเงิน เงือกเขียวเป็นตัวเดียวกันหมดเลย อ่าครับสองในส่วนของไกด์เรามาดูไกด์ไกด์ตรงนี้จะเป็นไกด์ในส่วนของไกด์ขอโทษที ไกด์จะเป็นในส่วนของไกด์ขาเงินสเตนเลสนะไม่ใช้ไกด์ด้านนะครับ ซึ่งคนไทยนิยมไกด์ด้านกันเนาะเอ้ยไม่ขอโทษที คนไทยนิยมไกด์เงากันนะครับ ตัวนี้จัดไกด์เงามาให้เลยนะครับ อืมไกด์วางกี่ตัวก็ทั้งหมดวาง สิบสาม ตัวรวม top เหมือนเดิมครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับในส่วนของ blank และก็ action เลยเนาะสำหรับคนที่ชอบสายโหนเหยื่อหนักๆสายเขื่อนสายแม่น้ำอ่าครับผมตรงนี้ และตัวนี้จะทำมาทั้งหมดทั้งหมดนะครับ มีแค่สองขนาดเท่านั้นคือขนาด สิบ ฟุต spinning แล้วก็ขนาด สิบ ฟุต <laughs> bait casting นะครับ ส่วน เก้า ส่วน แปด นี้จะไม่มีเลยนะครับ อืม ต่อมาครับในส่วนของมาดูก๊อก ก๊อกจะเป็นก๊อกโปรตุเกสปกติเนาะปรับ shape ให้เรียบร้อยนะครับ เท่ากันกับเงือก สองพันยี่สิบสี่ นะ ของเท่ากันนะครับ เท่ากันครับ ตัวนี้เรื่องผมน้ำหนัก แปดสิบอ่ะจับมือเต็มเต็มมือนะครับหมุนเหยื่อสบายๆเลย ออกแบบตูดมาเนี่ยเพื่อไปล็อกล็อกนิ้วเนี่ยแหละเวลาตีเหยื่อเนาะเป็นตูดในส่วนของตูดทรงกลม นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของด้าน receive ก็จะเป็นของฟูจิ ครับ เป็นฟูจิเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เท่ากันกับตัวเงือกทองกับเงือกเขียวทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของคลิปก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าเป็นคลิปในส่วนของคลิปเงินนะครับ weight มาดู weight นะครับ weight ก็จะเป็นอ่าสิบฟุตก็เจ็ดสิบร้อยสี่สิบกรัมของมาตรฐานของนางเงือกนะครับ อืม ดังนั้นนะครับ รุ่นนี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับ พิเศษก็คือพิเศษในส่วนของการเพิ่มแสงนะครับกันแสงได้อีกตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าแดดมันร้อน อืมตรงนี้นะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรมาดู blank กันก่อนเนาะ blank หนังไหมยังไม่ได้ดูเลย blank เท่ากันนะครับ เพราะว่าใช้ในส่วนของบล็อกก็เป็นบล็อกของเงือกเขียวเนาะ ลายผ้ามีแค่ขนาดเดียวนะครับ ลายผ้าตาเล็กตาใหญ่ไม่มีนะครับเพราะตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นธรรมดาที่อ่า ที่เอามาวางจำหน่ายแต่เป็นสีพิเศษนะครับอืมสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะครับกำลังการซื้อมันก็ลดน้อยถอยลงเนาะครับ ซึ่งจะซื้อ limited ก็แพงนะใช่ไหมจะซื้อเงือกเขียวมาใช้งานก็ โอเคเลยนะครับ เงือกทองก็โอเคเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวกลางที่จะสามารถจับต้องได้นะครับ และพิเศษอีกทีก็เหมือนที่ย้ำนะครับ ออกมาแค่ปีนี้ปีเดียวเท่านั้นมีแค่สองหลอตหลอตแรกออกมาที่จะวางจำหน่ายคือสองร้อยคัน สิ้นปีออกจะมาก็คือผมไม่แน่ใจว่าจำนวนกี่คัน เดี๋ยวไปไปไปสอบถามทางบริษัทอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาแจ้งทาง Facebook อีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดู spin บ้างเนาะรีวิวแต่ bait ไม่รีวิว spin อ่ะโอเค spin นะครับ ก็เหมือนกันนะครับอืม receive ของฟูจิเหมือนกันนะครับ ตูดเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของเงือกกับสติกเกอร์เงือกก็เหมือนกันนะครับ ไกด์ก็จะเป็นไกด์ขาเงาเหมือนกันนะครับ ครับเส้นสีสแตนเลสนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ spin และ bait นะครับ อ่าที่ไม่ชอบเงือกเขียวและเงือกทอง เงือกเงินก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ในการเก็บสะสมหรือการใช้งานนะครับ อืมแล้วก็ย้ำออกมาอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะว่าออกมาแค่ปีนี้ปีเดียวสำหรับคนที่เก็บสะสมรู้อยู่แล้วนะว่าของออกมาน้อยนะครับ ในอนาคตราคามันจะไปขนาดไหน คนที่พลาดในส่วนของการวางจำหน่ายวาง วางจำหน่ายที่แม่ค้าแม่ค้าวางจำหน่ายทุกวันเนี้ย ก็สามารถจับต้องได้อีกทีก็ปลายปี สามารถมีเวลาในการเก็บเงินเนาะในการสะสมสำหรับบางคนที่กำลังน้อยเนาะผมก็กำลังน้อยเหมือนกันก็ค่อยๆทยอยเก็บสะสมเหมือนกัน ซึ่งคันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไป test อีกทีหนึ่งขอยืมบริษัท ไป test ในส่วนของปลานิดนึง ครับเพื่อจะให้ทาง คนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรกำลังคิดตัดสินใจอยู่ในส่วนของที่จะซื้อในล็อตหน้าเนี่ยครับว่าเออ action มันประมาณไหนอ่าแล้วก็โดนปลาอะไรประมาณไหนไซส์ไหนอะไรยังไงฮะเดี๋ยวมาดูการตีเหยื่อใช้เหยื่อประมาณไหนในการตีนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนจะพูดไม่พูดนี่ไม่รู้นะ <laughs> ครับก็จะตีเหยื่อขนมปังประมาณเนี้ยตีเหยื่อรำประมาณเนี้ยอ่ามันมันมันจะแบกเหยื่อได้ประมาณไหนอะไรยังไง ก็เป็นตัวเลือกในการ เขาเรียกว่าการใช้งานเนาะครับ ซึ่งแบรนด์ Loomis นะครับอ่าที่ตอนนี้ที่มันติดกระแสมากๆก็คือคนที่ถือ Loomis นะครับ คนตกปลามีเยอะมากนะตกปลามีเยอะมากมีทั้งสายเหยื่อปลอมชิงหลิวสปิวทะเลเนาะครับซึ่งสายหน้าดินนะครับคันเบ็ดที่มีมูลค่าสูงๆนะครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศก็คือแบรนด์ Loomis นะครับแล้วก็แบรนด์นางเงือกด้วยนะครับนางเงือก ครับผม Loomis มีทั้งหมดอะไรที่เขาเล่นๆกันนะ Biggame ลายผ้าตาใหญ่ใช่ปะปีสองพันสาม อ่านางเงือกนะครับนางเงือกก็มีหลายซีรีส์เนาะที่เป็นซีรีส์มาใหม่ๆ ออกแบบมาได้สวยก็คือในส่วนของตัวอะไรเอ่ยตัวสติกเกอร์นะครับอืม แล้วก็ตัวหนังสือนะครับมาดูสีคล้ายๆกันเหมือนสองพันยี่สิบสี่นะครับเห็นไหม สีออกมาหลังๆนี่จะสวยมากครับอืม อืมตรงนี้เองนะครับทำให้ตัวสีในในส่วนของนางเงือกที่ปีสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จะเด่น ครับดังนั้นตัวเงือกเงินเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับในการเก็บสะสมเหมือนกันเพราะว่า ย้ำอีกทีหนึ่งพูดบ่อยนะว่ามันมีแค่ปีนี้ปีเดียว และเป็นน้ำหมึกญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็คุณสมบัติคือ กันแสงไปอีกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมถ้ามีสักสี่ห้าคันตรงกันนี่จะสวยมากสำหรับคนที่พลาดในในล็อตนี้ครับสิ้นปียังมีอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หมดแล้วหมดเลยสำหรับคนที่เก็บสะสม ก็ไม่ควรจะพลาดนะในในส่วนของตรงนี้นะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะครับเดี๋ยวถ้ามี product ตัวใหม่ออกมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับในการ ในการรีวิวในการทดสอบคันให้อีกทีหนึ่งเนาะครับครับอืมสำหรับคนที่ชื่นชอบในส่วนของแบรนด์ Loomis หาตัวนี้สีนี้ออกมาพิเศษเพื่อเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนครับในราคาที่ต้องได้นะครับไม่ใช่สู้ว่าสูงเกินไปและไม่ใช่ว่าต่ำเกินไปอยู่ในเกรดกลางด้วยนะครับและออกมาปีนี้ปีเดียวด้วยนะครับย้ำอีกทีปีนี้ปีเดียวเท่านั้นสำหรับคนที่ชื่นชอบตัวนี้ก็สามารถเก็บสะสมหรือเก็บไว้ใช้งานได้เก็งกำไรก็ได้นะน่าราคามันเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็รู้อย่างนี้อีกนะใช่ปะอืมครับครับผมก็เลยมามารีวิวเนาะเพราะว่าเป็น product ตัวใหม่ที่เป็นสีใหม่นะครับเผื่อนักสะสมหรือนักตกปลาที่ยังไม่รู้จักในส่วนของนางเงือกเงินก็มารีวิวให้ทราบทีหนึ่งเนาะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ จุดเด่นนะครับ เพิ่มแสงกันแสง ยู วี เนี่ยสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะแดดคนนี้มันร้อน ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเนาะในการ test คันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะไป test อีกทีหนึ่งแต่ผมว่าน่าจะไม่ทันกับนักตกปลาเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ผมอาจจะทำคลิปย้อนหลังให้อีกทีหนึ่งนะว่าการการ test การเป็นยังไง เพราะว่าบางบางท่านก็พลาดเนาะมาเก็บเงินไม่ทันนะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวสิ้นปีมีมาอีกแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในตอน test ปลาอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เนาะเดี๋ยวขอกลับลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในส่วนของคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย